สวัสดีครับ วันนี้ช่างอรรถนะครับ ก็จะมาล้างแอร์นะครับ วันนี้วันนี้ผมจะมาล้างแอร์ เอ่อบางท่านถามว่าอากาศหนาวจะล้างทำไม ผมบอกว่า บอกตรงๆนะครับ มันถึงช่วงฤดูกาลที่ว่า ต้องล้างแล้ว เพราะว่า ถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนไปเลยเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วช่างอ่ะจะไม่ค่อยมาว่าง ว่าง ว่างในนี้คือ เขาไม่ค่อยว่างมาล้างแอร์หรอกครับ เพราะการล้างแอร์เนี่ย มันล้างค่อนข้างถูก สู้ ติดตั้งแอร์ใหม่ดีกว่า ราคาติดตั้งได้ดีกว่า มันก็เลย มีแนวคิดในสำหรับช่าง ทั่วๆไปนะครับ ผมบอกเลยตามลูกค้าต่างๆนะครับ ถ้าณตอนนี้ก็คือ แนะนำให้ลูกค้า ล้าง ช่วง จากเดือนธันวามกรา เอ่อพฤศจิกาธันวามกราเนี่ยครับ เหมาะแก่การล้างแอร์นะฮะ เพราะอะไรไหมครับ เพราะว่าช่วงนี้ อากาศมัน มันค่อนข้างเย็น และแอร์บางท่านก็ อาจจะตันได้ นะครับ นี่ก็ แอร์ของพนาเบชิครับยี่ห้อพนาเบชิ นี่ก็ห้าปีแล้วนะครับ อ่าบางท่านก็จะมีเนี่ย แมลง อ่าแมลงนะครับ อ่า ก่อนจะทำการล้างนะ ช่างอรรถแนะนำนิดนึง บางบ้าน บางทีเราก็ไม่รู้นะเขาติด โควิดหรือติดอะไรมาบ้างหรือเปล่าไม่รู้ ไม่ปิด เดี๋ยวติดยันลูกยันหลานเดี๋ยวลูกเลิกติด ปิดแมสซะหน่อยนะครับ ปิดแมสซะหน่อย ปิดแมสเพื่อทำการก่อนล้างนะครับอย่างน้อยก็ safety ตัวเรานะครับ safety ไว้ก่อนดูดิโอ้โห เนี่ย ฝุ่นเยอะแค่ไหน ดูสิเนี่ย ใยแมงมุมก็ยังมี แมลงก็มาเกาะ มีครบทุกอย่างโอ้โหดูดิ ดูดิครับเนี่ยมันตัน เห็นละอองอย่างนี้นะครับมันตันนะครับ ลมมันไม่ดูดเข้าและแถมเหม็นชื้นด้วย นะ เดี๋ยว เราจะทำการล้าง <coughs> นะครับ ทำการล้างแอร์นะครับ เอ่อมันมีอุปกรณ์ ซ็อกเก็ตหรืออะไรพวกนี้ครับ อ่า ถ้าบางท่านลูกค้า ไม่มีความรู้ ก็แนะนำครับ แนะนำเลยนะครับ ไม่มีความรู้ก็ แนะนำครับ เรียกช่างนะครับ เรียกช่างครับ เรียกช่างจะดีกว่านะครับ เพราะว่าการถอดหรืออะไรนี่ครับ ถ้าบางท่าน ทำไม่ได้ มันจะเกิดความเสียหายนะครับ อันนี้ก็ นะ จะถอดให้ดูว่า ตัว คอยเย็นเราเนี่ย ฝุ่นเนี่ย มัน มากมายแค่ไหนครับ นะ ขอถอดนี้เสร็จนะครับ บางท่าน ทางบ้านดูโอ้โหช่าง ถอดเหมือนง่ายเลย ไม่ใช่หรอครับ บอกตรงๆครับ ทำมาสิบกว่าปีแล้วครับ ทำจะหัวจะงอกแล้วลูกสาวโตเป็นสาวแล้ว ลูกสาวก็สิบหกสิบเจ็ดแล้ว นะ นะครับ ทำมาหัวงอกแล้ว เขาจะถอดให้คุณลูกค้าดูก่อนครับว่าที่ช่างอรรถว่าเนี่ย ฝุ่นมันเยอะแค่ไหนนะครับ อ่า มันก็มีการปลดล็อกนะครับ นะ ปลดล็อกแล้วดึงนะครับนะ ดูซะนี่ ถังขี้ฝุ่น ถังแมลง เต็มไปหมด แล้วแอร์นะครับ เหม็นอับ เหม็นอับด้วยนะครับ แอร์เนี่ยเหม็นอับ นะ แอร์มันจะเหม็นอับนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆนะครับ บางท่านบอกว่า โอ้ถอดฟิลเตอร์ออกก็พอ ดูนะครับ ดูครับขี้ฝุ่นที่มันเกาะนี่นะครับ อ่าในคอยเย็นนะครับ นี่นะนี่ขี้ฝุ่นนะครับ อ่ารางน้ำนะครับโอ้โหดูครับ มานะครับก่อร่างสร้างตัวครับสไปเดอร์แมนครับโอ้โหสไปเดอร์แมนนี่มีทุกหย่อมหญ้านะครับ ดูนะครับ blower ดูโอ้โห ฝุ่นเกาะ blower บางท่านเจอแบบนี้ก็ เรียกช่างล้างได้นะครับ เรียกช่างล้างได้ ดูนะครับ อันนี้เขาเรียกภาษาปากีสเขาเรียก before กับ after โอ้โห ว้าวภาษาปกิจวรนิกจิตแจ่มใสนะครับ ช่างอรรถอีกแล้ว เอาครับฟ้าฟ้าหาครับ ฟ้าขำไปก่อนครับ เดี๋ยวผมจะล้างนะฮะ อ่าเดี๋ยวผมจะทำการต่อสายนะครับ ต่อสายก็จะมี ช่างก็ต้องมีน้ำยานะครับ ปั๊ม blower ถุงนะครับอ่าเดี๋ยวจะถ่ายถุง ถุงนี่ก็เป็นถุงการรองนะครับนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ ว่า ล้างแล้ว สะอาดไหมหอมไหมสดชื่นไหม นะนั่นแน่ อื้อหือ มา เดี๋ยวผมทำการต่อสายก่อน แป๊บนึงนะครับ นี่ก็ เป็นถุงเข้าไปนะครับ อ่าเป็นถุงนะครับ ใส่ถุงมันหน่อยครับ เพื่อไม่ให้มันเลอะ บ้านลูกค้านะครับ นะ ก่อนทำอะไรนะครับ สับเบรกเกอร์ลงด้วยนะครับ เพื่อ safety กับตัวเรานะครับ safety กับตัวเรา อ่ะ บางท่านบอกโอ้บางที่เขา มีรีวิว เขามีรีวิวล้างแอร์แล้ว ช่างอรรถมาทำช้าไป มาแล้วครับ ถ้าไม่ทำอ่ะ ไม่ใช่อะไรนะครับ บางคนบอกว่าช่างอรรถมาทำช้าไป ผมบอกไม่มีอะไรช้าครับ ถ้าไม่คิดทำเลยครับ มันจะสายกว่าครับ นะฮะ นี่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราเอาถุงมาใส่ในถังนี้ไว้ นั่นน่ะนี่นะครับ เราลองดูนะ เราจะล้าง นะ ล้าง เดี๋ยวเอาไปล้างให้หมด ดูนะครับคราบทุกซอกทุกมุมเลย ดูดิโอ้โหติดไปหมดเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราทำการล้าง อ่ะ ตอนนี้ต่อสายเรียบร้อยอุปกรณ์พร้อมนะครับ อ่ะ พร้อมแล้ว เราก็มาล้างเลยครับทีนี้ครับ นี่ก็ล้างแล้วนะครับ ผมล้างแล้ว เช็คดูครับ เช็คดู blower หน่อย ว่ามีขี้ฝุ่นอยู่อีกไหม ถ้ามีนะครับ จับมาล้างทีหนึ่ง นะฮะ ล้างให้มันดีครับ ล้างให้มันดีครับ มันสดชื่นกับเรา ไปล้างให้ลูกค้า ลูกค้าสดชื่นด้วย ลูกค้า happy เย็นสบายสดชื่น ฝุ่นก็ไม่มี เขาแอร์ก็เย็น ทำงานก็ไม่หนัก ที่ทำแอร์มันทำงานหนัก เพราะอะไรไหมครับ บางท่านบางบ้าน ฝุ่นเยอะ เดี๋ยวพอแอร์ตัดแป๊บหนึ่งสตาร์ททำงานอีกแล้ว ตัดแป๊บหนึ่งสตาร์ททำงานแล้ว เพราะอะไรไหมครับ ฝุ่นเนี่ยนะครับ ฝุ่น ฝุ่น ฝุ่นทั้งนั้น ฝุ่นทั้งนั้นที่หายใจเข้าไปนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูน้ำ มาดูน้ำ มาดูน้ำ นี่ ดูดิ ทั้งดำ ทั้งเป็นวุ้นอยู่ข้างล่าง อ่ะ เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวจะพาไปดู นะ นี่ ดู นี่คอยร้อนเหมือนกัน คอยร้อนเนี่ย เป็นตัวที่จะบอกเลยว่าบ่งบอกเลยว่า ต้องระบายความร้อนได้ดีถ้าฝุ่นเยอะ จบเกมครับ แอร์ทำงานหนักแน่นอนครับนะ เดี๋ยวเราก็ นะ เราก็ล้างซะเลย ไม่ใช่เดี๋ยวละ ล้างเลยเดี๋ยวจะล้างให้ดู นะ เราจะล้างให้ดูนะครับ อ่ะ นะ ล้างข้างหลังมันด้วย นะครับ แต่เดี๋ยวผมล้างไม่ถนัดนะฮะ เพราะว่าถือกล้องด้วยล้างด้วย อ่าเดี๋ยวผมล้างให้เสร็จก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็ ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว คราบทงคราบท่อก็ฉีดให้ลูกค้าเขาหน่อยนึง เราก็มาดูท่านนะ นี่มีตัวอะไรมาอยู่อีกแล้ว เขาเรียกอะไรมา นกชอบ โพรงอย่างนี้ชอบ เดี๋ยวเราก็ นะ ลงไปข้างล่าง เอาบันไดขึ้น ก็ดึงรู้ดึงลื้มหน่อยนะ ดึงลื้อมันออกครับ อ่า นี่นะ ก็ ดูน้ำนะครับ นะก็เริ่มตกวุ้นเป็นตะกอนข้างล่างแล้ว ตอนนี้นะ อ่ะเดี๋ยวเราเอา blower เป่านะครับ เดี๋ยวเราทำการเอา blower เป่านะ blower เป่า เป่าให้แห้งนะครับ ต้องเป่าด้วยนะครับให้มันแห้ง นะ ต้องเป่าให้มันแห้ง ถ้าเราไม่เป่าเนี่ย แน่นอนครับ ระบบไฟฟ้าอะไรข้างในอะไรอย่างนี้ครับ เราก็เป่าให้มันแห้งหน่อย เป่าทั้งถุงเนี่ยครับ นะครับ เอา blower เป่าหน่อยนะครับโอ้ผมเสียบผิดอันเดียว นะ มา เบอร์เป่าครับ เป่ามันแห้งหน่อยครับ ครับ เป่าแห้งแล้วทีนี้ก็ เอาถุงมันออกครับ มาดูกัน มาดูกัน กระตุกกระตุกกระตุก นะ ปึ๊บ พาไปก่อน นะ มาดูมาดูครับ พาชม พาชมว่า ล้างแล้ว มันเป็นกันอย่างไรนะครับ อ่ะเห็นไหม อ่ะมันต่างกันไหมครับดูครับ นะ รูท่อน้ำทิ้งก็ต้องฉีดนะครับนี่ครับ อ่ะมาดู blower นะ อ่ะ blower ดูนะครับ อ่ะ มีไหมไม่มีแล้วฝุ่นเนี่ย สดชื่นเดี๋ยวเราก็ มีน้ำหน่อยๆเดี๋ยวเราก็ เอาผ้าเช็ดนะครับ นะเอาผ้าเช็ด นะครับ เนี่ย นี่ ต้องบอกเลยนะครับ ต้องบอกเลยว่า นะ แอร์เนี่ย พานาเบชิเนี่ย นะครับ แอร์พานาเบชิเนี่ย ต้องบอกเลยนะครับ ผู้สนับสนุนนะครับช่างอรรถนะครับ เนี่ย เอ่อเขาให้รางวัลมานะครับ ก็ ทีแรกก็ทำเป็นตัวโชว์นะครับ ผมก็เลยลองมา test ใช้นี่ห้าปีแล้วนะครับห้าปีแล้ว พานาเบชินะครับ ของเขาดีจริงนะครับของเขาดีจริง นี่นะฮะ เป็นน้ำยา อาร์ สามสอง แล้ว กระทรวงอุตสาหกรรมรับรองเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็นี่นะฮะ หมื่นสาม บี ที ยู เต็มนะครับ นะครับ เขาได้การรับรองหมดแล้ว นะครับ ค่าไฟฟ้าเท่าไหร่นะ เฉลี่ยเท่าไหร่นะครับ อ่าฮะ นี่นะครับ เขาก็รับรองหมดแล้ว กระแสไฟเท่าไหร่ประสิทธิภาพนะครับ อ่า ปีหนึ่งกินไฟเท่าไหร่นะครับ แต่รุ่นนี้ต้องบอกนะครับ ไม่ใช่อินเวอร์เตอร์นะครับ แรกๆก็ออกมาไม่มีไม่มีอินเวอร์เตอร์นะครับ แต่ตอนเนี้ยนะ ตอนเนี้ย เขาทำอินเวอร์เตอร์มาแล้วนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ผ่านทางผมก็ได้นะครับ ผ่านทางผมก็ได้นะครับ ผมจะทิ้งเบอร์ไว้ แล้ว อ่า เดี๋ยวยังไง ทิ้งเบอร์ไว้แล้วก็ ผมจะประสานงานติดต่อกับฝ่ายขายให้ครับ ของพานาเบชินะครับ นะฮะ นะครับ พานาเบชินะครับ ก็เดี๋ยว มันจะเข้าหน้าร้อนเผื่อ ลูกค้าท่านใดสนใจหรือไงครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับ ครับผม พานาเบชินะครับ มันไม่ใช่ของพานานะ ชื่อมันคือพานาเบชิ มันมาจากญี่ปุ่นนะครับ แต่ผลิตในประเทศไทยนะครับ นะ นี่ก็ ผมก็ไปล้าง เสร็จมาเรียบร้อยแล้ว นะ ล้างเสร็จมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวทำการ ประกอบนะครับ ประกอบเข้าที่เหมือนเดิมนะครับ นะ จัดเก็บสายให้ดีนะครับ เดี๋ยวมีปัญหานะครับ นะ สายให้ดีให้มิดชิดนะครับ อ่า อันนี้เขาก็เรียกว่า เซ็นเซอร์นะครับ อ่ามันจะมีเซ็นเซอร์นะครับ ทุกอย่างก็มีเซ็นเซอร์จับอุณหภูมินะครับ อ่า ทีนี้ เราก็ต้องจับเก็บ เหมือนเดิมนะครับ ก็มันมีอะไรบ้าง ก็ใส่กลับไปเหมือนเดิมนะครับ อ่า ผมล้างเสร็จแล้วขออนุญาตถอดแมสด้วยครับ เพราะว่าอึดอัดครับ อึดอัด พอเราล้างเสร็จแล้วนะครับพอล้างเสร็จแล้ว ถอดเถอะไม่เป็นไรครับ เพราะเราทำการล้างเรียบร้อยแล้ว ฆ่าเชื้อแล้วใส่ท็อกไว้หน่อย นะครับ เอา ตกลงท่อน้ำ นะครับ นะ ครับ เก็บใส่เหมือนเดิมครับ นะครับ ใส่เหมือนเดิม ก็เรียกประกอบเก็บงานนะครับ นะ กดเข้าไปนะครับกดเข้าไป นะทีนี้ มันก็ จะมีเจ้าตัวเซ็นเซอร์นี้เราก็ต้องใส่กลับเหมือนเดิมนะครับ อ่าฝานะครับ อ่า ค่อยๆกดเข้าไปนะครับ อ่ามันก็จะค้าง นี้เราก็เอาตัวนี้เข้าซ็อกเก็ต เหมือนเดิม ก่อนเข้าเนี่ย เป่าหน่อย นะครับ ป้องกัน น้ำครับ ห้ามเข้าเด็ดขาดเลย นะครับ เป่าออกนะครับแล้วก็ล็อก มันจะมีกิ๊บ นะครับ อ่า นี่เราก็ทำการล็อกเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้ มันก็จะมีสวิงนะครับ ใบสวิงนะครับ ใส่นี้ก่อน ใส่จากขวา ไปซ้ายนะครับแล้วก็กด นะทีนี้ เหลือฟิลเตอร์นะครับ อ่ะเหลือฟิลเตอร์อ่ะฟิลเตอร์นี่ดูนะครับ ล้างแล้ว มันก็จะไม่มีฝุ่น มันก็จะโปร่งดูแล้วสดชื่นนะครับ นะ เราก็กลับใส่เหมือนเดิม แต่ส่วนใหญ่แล้วฟิลเตอร์เนี่ยครับ ถ้าอยู่ที่ขึ้นอยู่เราใช้งาน สองเดือนหรือสามเดือนเราก็ออกมาล้างเองก็ได้นะครับล้างทีหนึ่งนะครับ อ่าอันนี้เราก็ล้างเองได้ทีนะครับไม่มีปัญหานะ อ่าเก็บงานนะครับทีนี้ผ้าเช็ดซะหน่อย นะ ผ้าเช็ดซะหน่อย ดูสายเก็บสายให้ดีให้งามให้สวยเลยครับ นะ ก็เช็ดหน่อย นะ นี่ก็ เช็ดให้เรียบร้อยหน่อย นะครับ เพื่อให้ลูกค้า มีความ happy นะครับนะ อ่ะ นี้ เสร็จแล้วครับ เราก็ เปิดเบเกอร์ อ่า แต่ผมจะบอกว่า พานาเบชินะครับ นะ เอ่อสมัยนั้นเขามี ลูกเล่น มีตัวยงตัวยิ้มอะไรนี่ก็ตั้งในโหมดครูนะครับ ลูกค้าพอเห็นไหมฮะนะครับนะ อ่ะเดี๋ยวเราก็เปิดนะครับ เปิด จึ๊บอ่า มันจะมีตัวเลขนะครับ ไม่มีสวิงอ่าสวิงสวิงนะครับ สวิงอ่าเราก็ตั้งสวิง ปั๊บ ปั๊บ อ่า speed นะครับ อ่า speed อยากเย็นแล้วก็ให้เย็นนะครับนะ speed ความแรงนะครับตอนนี้เพื่อเราเปิดเพื่ออะไรไหมครับ เพื่อไล่ ละอองน้ำนะครับ อองน้ำ ที่เราทำการล้างเนี่ยอยู่ในเครื่องอ่ามันก็จะทำการสวิงนะครับ นะเพื่อนๆสวิงแล้ว อันดับแรกก็ตั้งที่ซาวสี่ก่อนก็คือยี่สิบสี่องศา ภาษาเหนือ เขาชอบอู้กัน อู้ไม่ใช่ว่าอู้งานนะครับ อู้เป็นภาษาครับ นะ ก็เช็ดหน่อยมีน้ำก็เช็ดนิดนึง เพื่อให้ไอ้น้ำมันระเหิด ได้เร็วนะครับ อ่า นะ นี่ก็ ต้องบอกเลยว่า ทำการ เสร็จแล้วนะครับ นี่ก็ล้างเสร็จแล้วนะครับ ก็ ฝากไว้ด้วยครับยี่ห้อของพานาเบชินะครับ เป็นผู้สนับสนุนนะครับ ให้กับช่างอรรถนะครับ ก็ ดู ดูเอ่อแคตตาล็อกเขาก็ได้นะครับ เดี๋ยว ผมก็ ให้ทางเอ่อ บริษัทพานาเบชิเขา ลงนะครับ มันก็จะมี แต่ละรุ่นเขาจะมีสี่ทิศทางบ้างก็มีนะครับ มีสวิงมีมีหลายรุ่นครับตอนนี้ครับมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะเดี๋ยวผมจะลงไว้ใน YouTube นะครับ YouTube แล้วก็ ทางเอ่อ Facebook นะครับ ก็เพื่อนๆลองดูนะครับ ช่างอรรถนะวันนี้ก็ได้ทำการรีวิวในการล้างแอร์นะครับ เพราะว่ามันถึงช่วงฤดูการล้างแอร์นะครับ บางท่านเพื่อนๆเอ่อพี่ๆน้องๆจะล้างแอร์ก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ครับผม เพราะว่า ช่วงนี้ก็เป็นฤดูการล้างแอร์นะครับ ก็ขอฝากด้วยนะครับ ช่างอรรถนะครับ ครับผม สวัสดีครับ